ผมเองก็รักชาติเหมือนคนไทยทุกคนครับ แล้วก็ไม่ชอบการกระทำของสมเด็จฮุนเซน ผมยังรู้สึกสะใจอยู่ลึกๆ เมื่อหลายคนตอนที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าศาลโลกเป็นศาลเถื่อน แต่ในฐานะคนเรียนกฎหมาย ผมก็ต้องพูดตรงๆว่าแม้จะรู้สึกยังไงความจริงก็คือความจริง ประเทศไทยเคยขึ้นศาลโลกเอง และยอมรับคำตัดสินมาแล้ว คดีปราสาทพระวิหารที่ไทยแพ้กัมพูชาในปี 2500 คนไทยไม่เคยโต้แย้งแผนที่ที่ฝรั่งเศสวาดไว้ จึงกลายเป็นจุดอ่อนในคดี คนที่ว่าความฝ่ายไทยคือหม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมชและหลังคำพิพากษา ไทยก็ถอนทหารออกจากพื้นที่ตามที่ศาลสั่ง แล้วเกี่ยวอะไรกับประกันชีวิต เพราะในชีวิตจริง ถ้าเราตัดสินใจจากอารมณ์หรือข้อมูลผิดๆ เราอาจพลาดโอกาสดีๆ ไปทั้งชีวิต ธุรกิจประกันชีวิตก็เช่นกันครับ เมื่อก่อนผมเคยเข้าใจผิดว่ามันคือการขายของ แต่จริงๆแล้วมันคืออาชีพสร้างรายได้อย่างมั่นคงและช่วยชีวิตคนอื่นไปพร้อมกัน ผมกลับมาเริ่มต้นใหม่กับ Samsung Life Insurance และอยากชวนคุณมาร่วมทีม ไม่ต้องขายเก่ง ไม่ต้องพูดเก่ง ขอแค่คุณเปิดใจเรียนรู้ และรักความมั่นคงในชีวิต เพราะโลกนี้ให้รางวัลกับคนที่กล้าพอจะรู้ความจริงและลงมือทำ สนใจเริ่มต้นลองคุยกับผมได้เลยครับ ทักมาคุยกันครับ ผมทนายด้วง Suchenทั่วทิพย์ สวัสดีครับ